มาเอาละ เราจะมา ตอบคำถาม Q&A กัน คำถาม ผมอาจจะไม่ได้ ตัดต่อคลิปทำแนวแอนิเมชันหรอก ข้อ Q&A แรกก็ ข้อแรกมีแฟนยังผมไม่มีครับ ช่วยบอกชื่อเฟซเหรอ ได้เดี๋ยวผมบอก จะออกจาก YouTube ก่อน นี่นะชื่อเฟซผม ใครอยากแอดผมมาได้ก็แอดมาเลย พี่คำถามที่ต่อมาพี่ชื่ออะไร ก็ชื่อตามเฟซนั่นแหละ แรงจูงใจในการทำแอนิเมชันเหรอ ไม่มีอ่ะแค่อยากทำเฉยๆ โอ้นี่เขาคนนี้ทำมันเป็นภาษาอังกฤษว่ะ ต้อง แคปแล้วไปแปลหน่อย เราจะได้เสียงลมนะเพราะว่าผมอยู่ตรงทุ่งนา ใส่มันจ้าเหลือเกิน เอา เป็นไร อังกฤษ สวัสดีเพื่อน แล้วอย่างน้อยก็ อยากถามหน่อยไม่มีอะไรเกี่ยวกับช่อง YouTube ของ ผม แต่อยากจะถามเฉยๆว่าควรเริ่มซีรีส์ใหม่ ดีไหมครั้งล่าสุดลบคลิปทิ้งไปเพราะคิด พูดไม่ออกเลย ถ้า จะเริ่มซีรีส์ใหม่ เดี๋ยวต้องไปแปลให้เป็นภาษาอังกฤษให้เขาด้วยใช่ไหม โอ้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 สับเออ ต้องเป็นไทยไปเป็นอังกฤษ พี่ครับ พี่เอ๋ออะไรของพี่เนี่ย พี่ไม่สลับให้ผมเนี่ย โทรศัพท์ผมมันเอ๋อ มันไม่ชอบสลับภาษาให้ผม เฮ้ย ว่าไม่ใช่แล้ว ดู นี่
It's up to you, but don't delete the clips.
ของ พอ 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 แค่นี้แหละ